สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน VillaBarali ครับอยู่แถวแถววงเวียนพระราม 5นะครับร้านนี้เป็นร้านบริการตัวเองทุกอย่างเมนู 25 บาท น้ำแก้วละ 15 บาท ทุกอย่างต้องบริการตัวเองนะครับข้างในร้านนี่เดี๋ยวเราไปเจอมาใน TikTok ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่า มีอะไรกันครับ นี่ครับทุกคนเมนู 25 บาททั้งนั้นเลย เราก็มาเอาใบกระดาษตรงนี้นะครับแล้วก็ เขียนชื่อเราลงไปว่าเราอยากกินอะไรเอาพวกเนี้ย ไปหย่อนใส่ตรงนู้น นี่ คนก็รอเต็มเลยแล้วเขาก็จะเรียกชื่อให้เรามารับอาหารครับเดี๋ยวเราไปหาโต๊ะนั่งกันดีกว่านี่ครับตรงนี้ก็จะมีน้ำส้ม แก้วละ 15 บาทนี่ ตักได้4กระบวยเราต้องใช้ความซื่อสัตย์นะครับนี่ ก็ตักแบบนี้นะครับ15 บาท4กระบวยเท่านั้นนะจ๊ะอย่าตักเกินนี่มีของหวานด้วยนะครับทุกคน นี่ตรงนี้เป็นตู้จ่ายเงินนะ เนี่ยตู้จ่ายเงินเราต้องจ่ายเงินเองนะ โอเคนี่ครับเราก็ได้มาแล้วผมเลือกที่จะไม่นั่งกินในร้านนะเพราะว่าคนเยอะมาก เรากลับไปกิน บนรถดีกว่า ถ้าใครจะมาแนะนำไม่มาวันธรรมดานะเสาร์อาทิตย์คนโคตรเยอะ ผมรอประมาณ1 ชั่วโมงอ่ะ <laughs> ซื้อแค่4 เมนูแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะไปชิมรสชาติกันดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังนะครับผม นี่เดี๋ยวเรามาชิมน้ำส้มดูนะครับ แก้วละ15 บาทตักได้4 กระบวย น้ำส้มเลยอ่ะ มันเหมือนน้ำส้มคั้นเองอยู่เนี่ย เฮ้ยอร่อยน้ำส้มก็อร่อย เดี๋ยวเราไปชิมอาหารที่เราสั่งมาครับเรามาเปิดห่อแรกกันดูนะครับ อันนี้เป็นอะไรนะอ๋ออันนี้เป็นหมี่กระเฉด หมี่กระเฉดจริงๆอยากกิน คั่วไก่อ่ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แต่มันหมดนี่ทุกคน25 บาท ดู โอ้โห ร้อนๆ ไปร้อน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  เดี๋ยวเรามาชิมดูนะ หมี่กระเฉด25 บาท ถ้าจะเป็นอย่างไร ได้เยอะอยู่นะทุกคน ไม่น่าเกลียดนะเนี่ย25 บาท ชิมดูครับ กระเฉด รสชาติเขาจะทำแบบ กลางๆไม่ได้รสจัดมากครับ โอ้ยราคานี้25 บาท อร่อยมากนี่มีหมึก กรอบหมึกกรอบ มีหมูสับ ก็มีแฮม โห25 บาทได้ขนาดนี้ถือว่าคุ้มนะ เอาจริงๆอ่ะคุ้มมาก จริงๆกินห่อเดียวก็อิ่มอยู่นะเนี่ย อร่อยอร่อยอร่อยเลยเดี๋ยวเราไปกินอีกเมนูนึง ที่สอง มาดูว่านี้เป็นอย่าง เมนูนี้เป็นข้าวครับ ข้าวเดี๋ยวนะ ทางนี้ไปติดตาม อันนี้เป็น ข้าวหอยลาย หอยลายโหระพา นี่ ว้าว แต่ว่าเป็นหอยลายผสม หมูนะหมูสับ25 บาทเหมือนเดิม มาชิมกันดูครับ โอ้ผัดร้อนๆเลย นี่ควันขึ้นเลย โอ้ยผัดหอยลายเฮ้ยผัดหอยลายอร่อย ผัดหอยลายอร่อย รสชาติก็กลางๆเหมือนเดิมแต่ผมว่าสำหรับผมผมว่าพอดีนะอร่อยเลย25 บาททุกคน ดี อร่อยอุ้ยรสชาติอร่อยเลย ดู กินสองห่อก็อิ่มแล้วเนี่ย แซ่บแซ่บ เราไปดู เมนูทานเล่นอีกหนึ่งเมนูที่สั่งมาครับนี่แกะเมนูทานเล่นกันครับ ก็จะลำบากหน่อยๆนะกินบนรถ <laughs> ในหลายคนเยอะเกินไม่กล้านั่งกินโอ้โห คนเยอะมาก นี่เป็นเกี๊ยว อะไรวะเกี๊ยวกุ้งเหรอ น่าจะเป็นเกี๊ยวกุ้งเลย25 บาทได้2 4 6 7 ตัว 7 ตัว25 บาทชิมกันดูครับ เกี๊ยวหมู เนี่ยเขามีน้ำจิ้มให้ด้วยแหละแต่ขี้เกียจแกะ โอเค ไปได้ส่งเกี๊ยวทอดต่อไปนะ ไป เมนูสุดท้ายครับเมนูสุดท้ายแล้ว นี่ นี่เป็นข้าวผัดปู นี่ ข้าวผัดปู25 บาท ก็ เนี่ยเนื้อปูโรยประมาณเนี้ย25 บาทเนาะ นะเดี๋ยวเรามาชิมกันดูครับ ข้าวผัดต้องใส่พริกน้ำปลาหน่อย มันจะออกจืดๆหน่อยข้าวผัด โอเคครับ ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ ก็ประมาณนี้4 เมนูน้ำ1 แก้ว เมนูละ25 บาท อยู่ร้านอยู่แถวๆวงเวียนพระราม 5เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดร้านไว้ ด้านใต้นะครับใต้คลิปนี้ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวข้างหน้าเราจะไปกินอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ